ให้ Suno สร้างเสียงดนตรีบรรเลงให้ ง่ายๆครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีการสร้างเสียงดนตรีบรรเลง เอาเฉพาะเสียงดนตรีบรรเลงนะครับ โดยให้ Suno AI นะครับ สร้างให้เรานะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ ก่อนจะติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องแห่งการเรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อกับครูอุดรสอนออนไลน์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เราพร้อมแล้วนะครับ เราไปเริ่มดูวิธีการสร้างเสียงดนตรีบรรเลงด้วย Suno กันนะครับ อันดับแรกครับเราเปิด Suno AI ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ Suno AI จากนั้นเราก็เข้ามาที่ Create ครับ คลิก Create นะครับ อันนี้ก็เป็นเพลงนะครับที่ผมได้สร้างไว้นะครับ ก็ใช้ Suno นะครับ สร้างได้เยอะแยะเลยนะครับ ง่ายด้วยนะครับ เมื่อเราคลิก Create แล้วนะครับ เรามาที่ Custom Mode นี่นะครับ Custom นะครับ จากนั้นครับ ให้เรามาพิมพ์ Style of Music นะครับ พิมพ์ Style of Music แล้วพิมพ์ว่า ในที่นี้ผมจะใช้ Acoustic นะครับ พิมพ์ว่า Acoustic Guitar นะครับ Acoustic Guitar ก็แล้วกันนะครับ ก็จะมีเพลงหลากหลายนะครับ นี่นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เพลงบลูเพลง Acoustic Blue นะครับ ตอนนี้ผมใช้ Acoustic Guitar นะครับ เราเปลี่ยนแถบตรงนี้เข้ามานะครับ แถบตรงนี้นะครับ Instrumental นะครับ Instrumental นะครับ เพื่อที่จะให้มีเฉพาะเสียงดนตรีบรรเลงนะครับ จากนั้นเราก็อาจจะตั้งชื่อสักหน่อยนะครับ เราก็ตั้งชื่อก็แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ ก็ตั้งเป็นอะคูสติกนี่แหละนะครับ เรียบร้อยนะครับ มีชื่อ เพลงนะครับ มีสไตล์ music นะครับ ตั้ง Instrumental นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็คลิกที่ Create ครับ Create Suno AI ก็จะสร้างเพลงให้เราขึ้นมานะครับ2เพลงนะครับ นี่ครับ Acoustic เวอร์ชัน 3.5 นะครับ สร้างขึ้นมา2เพลงนะครับ ทีนี้ เรียบร้อยนะครับ เราลองฟังดูครับ นี่เพลงแรกนะครับ ลองฟังเพลงที่2ครับ ก็เพราะทั้งสองเพลงเลยนะครับ เป็นดนตรีบรรเลงเท่านั้นนะครับ ไม่มีเสียงร้องนะครับ ถ้าเพลง ที่สร้างจบนะครับ สร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมี extend นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ สร้างแล้วก็ขยายเวลานะครับ ขยายความยาวของเพลงครบแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ก็ยังไม่ครบนะครับ ก็กำลังสร้างอยู่ครบแล้วพอดีเลยครับนี่นะครับ เมื่อเราสร้างเรียบร้อยนะครับ เราจะ นำไปใช้นะครับ เราก็ดาวน์โหลดนะครับ เวลาเราจะดาวน์โหลดนะครับ เราจะดาวน์โหลดทั้งสองเพลงเลยก็ได้นะครับ หรือจะ เลือกเอาเพลงที่ชอบนะครับ อย่างเช่น ผมชอบเพลงแรกนะครับ ผมก็มาที่จุด3จุดนี้นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็มาที่ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด ตอนนี้แบบ Audio นี่เรียบร้อยแล้วสมบูรณ์แล้วนะครับ ถ้าจะดาวน์โหลด เอาเป็นวิดีโอไปด้วยนี่นะครับ ก็รอให้ มัน Suno เนี่ยนะครับ ทำเพลงให้เรา ทำวิดีโอให้เราเรียบร้อยนะครับ มันก็จะไม่มี วงกลมหมุนๆนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับ Audio นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็น Audio ผมก็คลิกที่ Audio นะครับ เป็นเพลง MP3 นะครับ เป็นเพลง MP3 ก็นำไปใช้นะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ ลองเปิดฟังดูก็ได้ครับ เรียบร้อยนะครับ นี่คือการใช้ Suno นะครับ สร้างเสียงดนตรีนะครับ สร้างเสียงเพลงเป็นดนตรีบรรเลงนะครับ เราก็เอาไปใช้ประกอบการ ทำสื่อนะครับ ใช้ดนตรีคลอเบาๆนะครับ โดยไม่มีเสียงร้องนะครับ ก็ เลือกใช้ตัวนี้ได้นะครับ เราชอบดนตรีสไตล์ไหนนะครับ เราก็ ตั้งค่า ในสไตล์ music ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้ พบกันใหม่ ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ